ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เมื่อคืนนี้นะครับ คู่ Monday Night นะครับ แหม เตะดึกซะด้วยนะครับตีสองเวลาในประเทศไทย หงแดงลิเวอร์พูลก็ ไม่ทำให้ แฟนๆผิดหวังนะครับก็ ออกไปเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ที่ <laughs> เหนือความคาดหมายไหมเออนะทั้งๆที่ไม่มีรายชื่อของโมซาร่า หรือ โคดี้กักโป แม้กระทั่งดาร์วินนูนเยสเป็นผู้ทำประตูนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็เอาชนะเลสเตอร์ไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งแรกนำไปถึงสองประตูต่อศูนย์ ก็ส่งผลให้ สถานการณ์ โดยรวมฟอร์ม ลิเวอร์พูลใน หกเจ็ด นัดหลังโอ้นี่เจ็ดนัดรวดแล้วชนะเจ็ดนัดรวดแล้วนะครับ <laughs> มัน เอาเราทำลองทำสักหน่อยนะอีกสองนัดที่เหลือนะครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้านัดรวดนี่ก็ถือว่า น่าจะเป็น โมเมนตัมที่ดีนะครับสำหรับ ฤดูกาลนี้ที่จะส่งผลไปถึง ฤดูกาลใหม่ที่จะมาในอีก ก็ไม่กี่เดือนข้างหน้านี่แหละว่ากันตามจริงนะครับพัก ฤดูกาลไปสักเดือนเศษสิงหาคมนี้เข้าใจว่าน่าจะประมาณสิงหาคมอ่ะพฤษภามิถุนากรกฎาคมก็ น่าจะ เป็นฤดูกาลที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ หกสิบห้าแต้ม ทำแต้มจี้ ลำดับที่สามที่สี่ร่วมนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถือแค่แต้มเดียวเตะมากกว่าหนึ่งนัดไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ ให้ความสุขกับแฟนๆแหละนะครับ <laughs> เราชั่วโมงนี้ก็อย่าไปหวังไกลสุขใจกันไปทีละนัดแหละนะครับส่วน จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้สถานการณ์ก็ต้องบอกว่า น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ แต่ ถึงอย่างไรนะครับ ในแมตช์ที่เหลืออยู่สถานการณ์การ ลุ้นหนีตาย ลุ้นเพื่อจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปเนี่ยก็ยัง มีโอกาสอยู่มากทีเดียวนะครับเพราะว่า ทีม หลายทีมก็แต้มไล่เลี่ยกันแหละนะครับไม่ว่าจะ <laughs> เพื่อนร่วมเมืองลิเวอร์พูลอย่างเอเวอร์ตัน <laughs> ทำไมต้องอายด้วยวะ <laughs> ขออภัยครับ เอเวอร์ตัน โอ้โหนะ แล้วยังมี เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโอ้โหนี่ก็นะ ต้องมาลุ้น หนีตายกันแหละนะครับลีดส์ยูไนเต็ด ทีมไหนอีก นอตติงแฮมฟอเรสต์ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ มี เกมมีโปรแกรมที่จะต้องไขว้กันเจอข้ามกันไปข้ามกันมาด้วย ถือว่าเป็นกลุ่มที่ลุ้นหนีตกชั้นกัน น่า น่าสนใจทีเดียวนะครับก็คงแฟนแฟนก็ใจจดใจจ่อเลยนะครับเชียร์ทีมรักของตัวเอง ในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันก็ เป็นทีมแรกที่จะต้องกลับไปเล่นใน เขาเรียกอะไรทุกวันนี้ ปกติก็เดิมก็เรียกดิวิชั่นสองนะพอเป็น อืม มันจะเรียก แชมเปี้ยนชิพนะเออแชมเปี้ยนชิพ <laughs> ทำไมทำไมเราคือเออพอเขาเปลี่ยนชื่อเราก็งงมันเรามันยังติดชื่อเดิมๆอยู่นะดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองดิวิชั่นสามอย่างเงี้ยซีรีส์ A B C นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สถานการณ์มันยัง ออกได้กันอีก หลายหน้านะครับทั้ง แต่แต่แม้แต่กลุ่มลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์ก็เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ ยังไม่ได้เสด็จ บทจด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาส พลิกผันก็ยังพอมีแม้จะน้อยน้อยมากนะครับถ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามารถ เก็บชัยชนะ ได้อีกนัดเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ก็ แชมป์ก็จะอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดอะกันเนอร์ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่แต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าปีนี้ก็อาร์เซนอลก็พัฒนาทำทีมขึ้นมาได้อย่าง น่าชื่นชมส่วนลิเวอร์พูลนะครับเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวัง ในหลายๆเรื่องนะครับแต่ ส่วนที่ ยัง พอที่จะทำให้แฟนๆมีความสุขนะครับจดจำไปอีก ยาวนานก็ยังพอมีอยู่นะครับมีโอกาสมาพบกันใหม่ วันนี้ You will never walk alone สุขใจกันไปทีแล้วนะครับมีสุขทุกคนวันนี้สวัสดีครับ